Welcome to Space Exploration นะคะทุกคน นี่คือ Space Youth Challenge วันนี้พวกเราจากทีม K W S วัน A จากโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร จะพาทุกท่านขึ้นยานของพวกเราไปสำรวจดาว Duna กันนะคะ
แล้วทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าวันหนึ่งเราอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ เราจะสามารถขึ้นไปอยู่บนดาวดวงไหนได้อีกในระบบสุริยะ
ซึ่งเราต้องทำการสำรวจสภาพอากาศและสภาพธรณีของดาวอื่น ๆ ที่เหมาะสมแก่การดำรงชีวิตของมนุษย์ ณ ตอนนี้ดาวที่เรากำลังสำรวจอยู่ก็คือ ดาว Duna นั่นเองค่ะ
ในตอนแรกเราจะเริ่มปล่อยตัวด้วย booster และเครื่องยนต์ทางซ้ายและขวา เมื่อขึ้นไปได้ระดับหนึ่ง เชื้อเพลิงของ booster จะหมดลง จึงต้องปล่อย booster เพื่อลดน้ำหนักของยาน เพิ่มระดับความสูงอย่างต่อเนื่องจนจุด เอ พี อยู่ที่ระดับ หนึ่งแสน เมตร เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่วงโคจร จากนั้นใส่ maneuver เพื่อคำนวณวงโคจร และจุดเชื้อเพลิงเมื่อถึงเวลาที่กำหนด ใส่ maneuver เพื่อที่จะออกจากวงโคจรของ Kerbin จากนั้นคำนวณหาจุดที่ยานของเรากับ Duna มาเจอกัน เพื่อที่จะเข้าวงโคจรของ Duna
ใช้ Maneuver เพื่อปรับให้ยานโคจรรอบ Duna หลังจากนั้นลดวงโคจรเพื่อเตรียมการลงจอด และสลัดส่วนของยานออก เพื่อนำโรเวอร์ลงสู่พื้นของ Duna เมื่อลงไปถึงระดับ ห้าพัน เมตรจากพื้นผิว ร่มชูชีพจะกางออกเพื่อชะลอความเร็ว หลังจากนั้นปลดส่วนของโรเวอร์ออก เพื่อใช้เครื่องยนต์ที่อยู่ด้านในส่วนครอบในการลดความเร็วจนถึงระดับที่โรเวอร์สามารถลงถึงพื้นได้โดยที่ไม่เกิดความเสียหายกับตัวโรเวอร์นั่นเอง เมื่อลงถึงพื้นแล้วปลดชิ้นส่วนของเครื่องยนต์และร่มชูชีพออกจากโรเวอร์เพื่อให้โรเวอร์สามารถปฏิบัติภารกิจได้นั่นเองค่ะ โดยมีการสำรวจอุณหภูมิของ Duna ความดันของ Duna ไบโอม เปอร์เซ็นต์แร่ และวัตถุบนพื้นผิวของ Duna